บือปะจะแหน่ ในความหมายของชาวกะเหรี่ยงหรือปกาเกอะญอหมายถึง วิเศษหรือข้าวทิพย์ ชาวปกาเกอะญอ ดำรงวิถีชีวิตยึดการปลูกข้าวเพื่อยังชีพเป็นหลักมาหลายชั่วอายุคน จนมีความผูกพันกับข้าวอย่างแน่นแฟ้น ดังคำกล่าวที่ว่า มีข้าวอย่างเดียวอย่างอื่นพอหาได้ สำหรับชาวปกาเกอะญอ ข้าวคือทุกสิ่งของการดำรงชีวิต มีความสัมพันธ์ที่หลากหลายมิติ ระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่แสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ เคารพยำเกรง ไม่เอาเปรียบกันทั้งคนและธรรมชาติ
เนาะปายองบอกว่าถ้ามีข้าวกินแล้วเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยมันจะตามมาได้เนาะถ้า วันไหน ปีไหนที่ปายองไม่มีข้าวกินแล้วเนี่ย ความความมั่นคงในชุมชนหรือความมั่นคงในสังคมเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะต่างคนต่างจะต้องไปรับจ้างเพื่อที่จะได้เข้ามา แต่ตราบใดที่มีข้าวกินความมั่นคงของหมู่บ้าน ของวัฒนธรรมของประเพณีของเขานี่ก็จะอยู่ตลอดไป เนาะก็จะเป็น
จากวิกฤตปัญหาข้าวไม่พอกินของชาวปกาเกอะญอ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชาวบ้านเผชิญกับภาวะความอดอยาก เป็นโรคขาดสารอาหารทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตเป็นอย่างมาก
โคกะเหรี่ยงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีข้าวกินเลย มันจะเผชิญโรคระบาดมันจะเผชิญ โรคไข้เจ็บไข้ได้ป่วยปกติแล้วจะไม่ค่อยมีข้าวกินเลย ทำข้าวได้แต่เขาปลูกข้าวได้แต่ทำไมมันไม่มีกิน
จากปัญหาดังกล่าว ทำให้กลุ่มแกนนำชุมชนรวมตัวกันเพื่อแก้ไขปัญหา โดยได้รับการสนับสนุนจาก ศูนย์สังคมพัฒนาสังฆมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มจากกิจกรรมธนาคารข้าว ที่มองว่าข้าวไม่ใช่วัตถุที่เอารวมกัน แต่ตามความหมายทางวัฒนธรรมของชาวปกาเกอะญอมองว่า ข้าวมีขวัญรวมกันแล้วมีชีวิตที่จะสามารถช่วยเหลือแม่ม่ายลูกกำพร้าคนพิการผู้สูงอายุและคนยากไร้ได้ จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เกิดเป็นเครือข่ายกองบุญข้าวขึ้น
ก็กองบุญนี่ก็มาจากบุญของแต่ละคนที่ เต็มใจ แล้วก็มีจิตศรัทธาเนี่ยคือบุญตรงนี้เอามากองรวมกันแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่น้องที่ยากไร้ คนที่ไม่มีโอกาสในสังคมที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เครือข่ายกองบุญข้าว ได้ยึดแนวทางการพัฒนา ที่ได้ให้คุณค่าของศาสนาและวัฒนธรรม โดยใช้ข้าวเป็นแกนกลางในการเชื่อมสัมพันธ์กัน เพราะชาวปกาเกยอเชื่อว่า ข้าวเป็นอาหารหลัก ที่ให้ชีวิตกับทุกคน เลี้ยงดูผู้คนโดยไม่เลือกปฏิบัติ ดังคำที่ว่า ข้าวอร่อย คนดีมีคุณธรรม เป็นบทสอนที่ให้คุณค่าข้าวและคน คือเมื่อคนกินข้าวจะกินธรรมะข้าวลงไปกลายเป็นเลือดเนื้อ คนกลายเป็นคนดีมีคุณธรรม
เกี่ยวกับข้าวนี่ถ้าว่าตรงไปตรงมานี่เลือกข้าวเนี่ยพระยาว่าว่าขออร่อยที่สุดในโลกคือข้าวขอสวยงามที่สุดคือน้ำใจของคน
ทุกๆปีเครือข่ายกองบุญข้าวจะจัดงานประเพณีกองบุญข้าวขึ้นในแต่ละเขตพื้นที่ มีการนำข้าวมารวมกัน เป็นการผูกขวัญคนให้เป็นหนึ่งเดียวเหมือนดั่งขวัญข้าว เป็นการสร้างความรักความผูกพัน และเชื่อมความสามัคคีเข้าไว้ด้วยกัน
เพราะเราเราอยู่นี้แต่ละหมู่บ้านนี้มีหลายศาสนาถึงแม้หลายศาสนาแต่พยายามทำให้อยู่อยู่ด้วยกันได้ถึงแม้จะเป็นคนรวยคนจนต้องกินข้าวเพราะฉะนั้นข้าวนั้นคำสอนอยู่ในข้าวส่วนใหญ่จะเป็นความรักความอภัยมากที่สุด
ชาวปกาเกโยมองว่า ข้าวเป็นสิ่งที่ไม่ว่าคนจนหรือคนรวยมีเหมือนกัน การนำข้าวมาออมรวมกัน เป็นการหลอมรวมจิตวิญญาณแห่งการแบ่งปัน เพื่อเป็นวัตถุทานช่วยเหลือกลุ่มผู้ยากไร้ในชุมชน
ข้าวเนี่ยมันจะมีทั้งคนจนและคนรวยเขาก็มีส่วนที่จะแบ่งปันได้ มันไม่ใช่ไม่ไม่เฉพาะคนรวย แต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยมันอาจจะมีช่องว่าง คนจนจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเงินที่เขาจะมาแบ่งปันได้ ก็จะมีเฉพาะคนรวยแต่ข้าวนี่ทั้งคนจนและคนรวยก็มีสิทธิ์เท่าๆกันแล้วก็บุญที่มันได้ก็เท่าๆกัน
ถ้าคนจนได้กินข้าวอิ่มแล้วคนจนจะดีใจ เพราะที่เราไปบริจาคให้เขารู้สึกว่ามีความสุขที่ไปช่วยเหลือเขา เขาจะได้กินอิ่มเขาดีใจ
เครือข่ายกองบุญข้าว ใช้กระด้งหรือกอแหล่เมอโด เป็นตราสัญลักษณ์เพื่อเป็นการสื่อความหมายถึง การไม่เอารัดเอาเปรียบกัน รักสามัคคีร่วมมือกันของคนในชุมชน
ตัวกระด้งเนี่ยมันมีความหมาย สังเกตว่าในกระด้งเนี่ยเวลาเขาสานเนี่ยเขาจะมีลายเป็นคู่ๆกัน มันหมายถือว่ามันไม่ได้เอาเปรียบกันมันเป็นความเท่าเทียมกัน แต่เราสังเกตหลังกระด้งนะครับเวลาเขาสานเนี่ยมันจะขี่ขี่ทับกันก็คือ เป็นการเอาเปรียบกันหรือว่าการแย่งกันอยู่แย่งกันทำในลักษณะนี้นะครับ
ในการจัดงานกองบุญข้าว ยังมีเวทีเสวนาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาทางแก้ปัญหาต่างๆในชุมชน เช่นการรณรงค์ให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีระบบป้องกันและการจัดการเพื่อดูแลไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย เพราะวิถีปกาเกยอยังคงต้องพึ่งพาอาศัยดิน น้ำ ป่า เพื่อการดำรงชีวิต
ผู้แก่เคยบอกว่ากินน้ำต้องรักษาน้ำ กินสรรพสิ่งต้องรักษาสรรพสิ่งถ้าว่าตัวไหนเสียเราต้องฟื้น ต้องฟื้นฟูวิถีชีวิตพวกเราละ
เราเวลาเราทำไร่หมุนเวียนน่ะต้องอยู่ในในระบบไม่ใช่ไปทำลายหรือว่าบุกรุกใหม่ทำนาข้าบาดาลมาเกี่ยวข้องกับไอ้น้ำด้วยนะครับถ้าสมมติว่าต้มน้ำลำธารถูกทำลายเนี่ยน้ำก็น้อยลงด้วยนะครับและก็
นอกจากนี้งานกองบุญข้าว ยังเป็นเวทีถ่ายทอดและเพิ่มคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการทำมาหากิน การสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ที่อาศัยเทคโนโลยีพื้นบ้าน เพื่อถ่ายทอดไปยังคนรุ่นใหม่ให้รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น
คนรุ่นใหม่ก็ต้องเกิดขึ้น ต้องสืบทอดต้องต้องทำสร้างความภูมิใจก่อนถ้าภูมิใจเราทำอะไรได้หลายอย่าง ถ้าขาดความภูมิใจแล้วเขาจะหนีสร้างความภูมิใจว่าเขามีที่ดิน เขามีน้ำเขามีป่าเหมือนคนอื่น เขามีแค่เขามีขาเขามีหัวใจเขามีพระเจ้าเมื่อคนอื่นหมดเลย
แน่นอนเลยค่ะต้องมีอยู่ค่ะเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องก็ควรจะถ่ายทอดให้กับรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นต่อๆกันไปค่ะเพราะก็เป็น
จากการที่ชาวปกาเกยอกลุ่มหนึ่ง ได้หยิบยกเอาข้าวมาเป็นสื่อกลางในการหลอมรวมจิตวิญญาณแห่งการแบ่งปัน เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ปัจจุบัน จิตวิญญาณดังกล่าว ได้เจริญงอกงามแผ่ขยายเป็น เครือข่ายกองบุญข้าว ที่เป็นทั้งศูนย์รวมจิตใจ และเป็นเวทีแสดงความมีคุณค่าของการเกื้อกูลแบ่งปัน ตลอดจน ประกาศความเป็นตัวตนของชาวปกาเกยอ มีเป้าหมายคือการทำรงรักษาภูมิปัญญาที่หลากหลาย ที่มาจากจิตวิญญาณ ของใหม่เป็นเพียงสิ่งเสริมแต่คุณค่าของเดิมก็ยังรักษาให้คงอยู่ กองบุญข้าว บอกให้คนอยู่กับความดี อยู่กับความจริง อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่มีใครเอาเปรียบใคร ไม่มองความสัมพันธ์เป็นเพียงผลประโยชน์และกำไร มองไม่เห็นคุณค่าของความเป็นคน มองธรรมชาติเป็นเพียงวัตถุ ที่นับวันความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการให้คุณค่าทางศาสนาและวัฒนธรรม ยิ่งน้อยด้อยค่าลงไปทุกที